สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
BasketBros ครับ
ครับผมพี่รักเจ้าเก่าครับ
Max ครับผม วันนี้ก็จะมากับตัวรองเท้ารุ่นที่หลายๆคนสนใจมากๆนะฮะเป็นรุ่นที่แม้กระทั่งเรายังไม่
อืม
review แต่ว่าผมป้ายยาใครก็ซื้อตามกันแบบเป็นสิบเป็นสิบจริงๆนะรุ่นนี้
ครับ
เอ่อเป็นรองเท้าแบรนด์ที่เพิ่งเกิดใหม่เมื่อประมาณสองปีเองนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้นี่คือเอ่อกล่องของเอ่อ Serious Player Only นะฮะหรือเราเรียกสั้นๆว่า เอส พี โอ นะครับก็เอ่อรองเท้าของเขาเนี่ยต้องบอกก่อนว่ารุ่นแรกที่ออกมามันได้แรงบันดาลใจมาจาก Kobe
อืม
ชัดๆเลยนะฮะโคบี้
หน้าตานี่แบบ
ชัดเจน
มากอะมาก
เออนะฮะก็เดี๋ยวรายละเอียดมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันคือเทปนี้ผมบอกเลยว่าทุกคนจะได้รู้จักกับแบรนด์
ครับ
Serious Player Only แบบละเอียด
อืม
มากๆทุกรุ่นเท่าที่มีกับทุก insole เท่าที่มี
ครับ
นะครับมาดูกันอันนี้ก็เป็นกล่องของเขานะฮะกล่องของเขาเนี่ยทุกรุ่นจะมาในกล่องลักษณะนี้เป็นกล่องสีเหลืองด้านหน้าเป็นโลโก้
เหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลยคือตัวรองเท้าของเขาตอนที่แบรนด์เขาเปิดตัวเนี่ย
อืม
มันก็จะมีรุ่นเดียวก็คือเป็น Player One
อืม
นะครับซึ่งรุ่น Player One เนี่ยเขาบอกเลยว่ารองเท้าของเขาอ่ะได้แรงบันดาลใจมาจาก Kobe
อืม
นะครับก็คือหลายๆอย่างเจ้าของแบรนด์อ่ะเขาเขารัก Kobe มากๆนะครับ
อืมแต่เขาไม่ได้เลียนแบบนะ
เออใช้คำว่าได้แรงบันดาลใจแล้วกันเออก็ตัวกล่องก็ดูดีนะฮะแล้วก็กล่องแบบหนักเลยเออใช้วัสดุที่ดีเลย
<laughs> แรงบันดาลใจ ครับ อืม อืม
นะฮะพอเราเปิดเข้ามาข้างในอ่ะเขาแพ็กเกจรองเท้ามาแบบดีใส่ใจแล้วก็ดูเหมือนแบบรองเท้าแบรนด์หรูที่มัน
อ่าอ่าดูพวกเหมือน
มี cover ปิดด้านข้างปิดด้านบนทับอย่างเงี้ยเออนะฮะโลโก้ของแบรนด์เขาเนี่ยถ้าดูดีๆมันคือเลขสี่นะครับ
ใช่ อ่า อืม
คือผมเข้าใจว่าเขาคงจะได้ inspire มาจากกิจวัตรของ Kobe ที่มันเคยออกสีว่า โฟร์ เอ เอ็ม อะ
อ๋อใช่ใช่
Kobe ตื่นตีสี่
ใช่
เออเพื่อที่ไปฝึกซ้อมก่อนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย
ได้ ซ้อม ใช่ก็มี
นะฮะ
จำไม่ได้ว่ารุ่นอะไรแต่มีสีชื่อสีจำได้อยู่
อันนั้นมัน Kobe สิบสีฟ้าชื่อ
อืมจำไม่ได้
ไฟว์ เอ เอ็ม ก็คือ Kobe ไปว่ายน้ำ
อืม อืม
เออนั่นแหละนะครับก็อันนี้คือกล่องนะครับแล้วก็ตัวรองเท้านะฮะก็จะมีอ่าผมมีอยู่นี่สามคู่ซื้อมาแม่งหมด
อืม
นะฮะ ก็จะมีจริงๆมันมีมากกว่า สาม นะ มันคือมีตัว Player วัน ตัว โอ จี หนึ่ง ตัว แล้วก็เป็นตัวนี้นี่คือ Player วัน สองศูนย์สองสาม
อืม
และนี่คือ Player วัน Plus นะครับ
อืม
แล้วก็อันนี้เป็น Original Model ของเขาเลยก็คือตัว Game วัน นะครับ เพิ่งออก
อืม
แล้วก็มีรุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Game วัน Mid ก็คือเป็นข้อ Mid ขึ้นมานะครับ เอ่อตัวรองเท้าของเขาเนี่ยในในรุ่นแรกที่เป็น Player วัน หน้าตามันจะเหมือน Kobe แปด
อืม
นะครับ ซึ่งต้องยอมรับว่าตอนแรกอ่ะผมผม anti เลย ผมถือว่ามึงแบบเลียนแบบอ่ะ ผมเลย
เฮ้ยแต่แต่เขาได้แรงบันดาลใจ
ใช่ เออ <laughs> คือหลายๆคนมาถามหา review ของผมว่า เออช่วย review ตัวนี้ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นน่ะ
ครับ
มันก็จะมีคน request มาเยอะมาก แต่คิดว่าไม่ review เพราะว่ามันเลียนแบบแล้วเราก็แบบไม่ชอบอะไรแบบนั้น
อ่า
เนาะ BasketBros ค่อนข้างถือเรื่องนี้
ครับ
นะครับ ก็เลย ก็เลยไม่ review
อ่า
เออจนกระทั่งวันหนึ่งมันออก Game One ผมเห็นมันมี โอ จี Model แล้ว
อืม
ก็เลยเฮ้ยเดี๋ยวสั่งมาลองดีกว่า เพราะว่าผมก็สนใจตัวแบรนด์นี้มากพอสมควรนะครับ เอ่อกลับมาก่อนก็คือตัว Player One นะครับ ไอตัว โอ จี อะผมไม่ได้สั่งมานะครับ
ครับ
แต่ว่ามันมีการปรับปรุงมาเรื่อยๆ จากเสียงของคนที่ซื้อแบรนด์เขาไปแล้วมาคอมเมนต์ให้แบรนด์ฟังว่าเป็นยังไง
อืม
รับฟังเสียงของลูกค้าเพื่อนำไปปรับปรุงสินค้าให้ดีขึ้นอันเนี้ยผมแบบชื่นชมในเรื่องนี้มากๆนะครับ
อืม
แล้วก็นอกจากตัวเอ่อจาก โอ จี เขาพัฒนามาเป็นตัว สองศูนย์สองสาม ตัวนี้ เสร็จปุ๊บเขาก็ฟังคอมเมนต์จากตัว สองศูนย์สองสาม เอามาปรับเป็นตัว Final ก็คือตัว Plus ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็มีความแตกต่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะ ในตัวตัวนี้มันก็จะมีปัญหานิดนึงตอนที่ผมใส่เล่นตัว สองศูนย์สองสาม เนี่ย ก็คือตามที่เขาบอกเลยว่ามันมีจุดที่แทงนิ้วก้อยตรงนี้
ครับ อืม
เออ ซึ่งมันเจ็บมากๆเออ
อืม
พอมาเป็น plus เนี่ยเขาก็เลยปรับแก้ไอ้เรื่องนี้
อืม
เออทำให้ทุกอย่างแบบมันใส่สบายมากขึ้นสามารถปรับแต่งได้มากขึ้น
ครับ อ่า
เออ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวโมเดล Player One นะครับ เสร็จปุ๊บพอมาเป็นโมเดล Game One ที่เป็นตัว Original ของเขา
อืม
เออ ตัวเนี้ยเขาทำมาแบบ
<laughs> อันนี้ออกออกแบบเองเลย
ออกแบบเอง
อ่าออกแบบเองเลย
เออ ไม่ inspire โดยใครแล้วนะครับ
อ่า
ก็เขาก็เหมือนเป็นตัว all terrain เขาใช้คำว่าตัว all terrain ลักษณะเหมือนยางอะที่เหมาะกับทุกสภาพพื้นผิว
อ่า
เหมาะกับเอ่อทุกสภาพสไตล์การเล่นอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ก็ ตัวเนี้ยมันจะแตกต่างจากตัว Player One ตรงที่นอกจากใช้ Drop in Midsole เหมือนกัน มันยังจะมีตัวเอ่อ อี วี เอ Foam
อืม
ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งก็คือไอ้ชั้นสีดำ
อืม
นะครับ เอาข้างพี่รักขึ้นมาดูก็ได้ เอามาหมุนหมุนดูก็ได้นะครับ ก็คือไอ้ อี วี เอ Foam ชั้นสีดำมันเนี้ย
อ่าครับ
ทำให้มันมี cushion มากกว่าตัว Player One นะครับ แล้วก็ตัวพื้นที่เขาทำมาอย่างที่บอกคือเป็น all terrain ใส่ได้ในทุกๆสภาพพื้นผิว นะครับ ดังนั้นเนี่ยพื้นแม่งทนกับ ทนกับพื้นปูนแน่นอนจะปูนหยาบปูนขัด อะไรก็มากูพร้อมสู้หมดตัวนี้เล่น indoor ก็ได้นะครับ
อ่าครับ
คือคือเจ๋งเลยล่ะ
อืม
นะวัสดุที่เขาให้มาคุณภาพต่างๆ ไม่แย่เลย แบรนด์นี้ต้องยอมรับว่าดีมากๆนะครับ
ครับ
และจุดเด่นของเขานอกจากหน้าตาเหมือน Kobe เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> จุดเด่นของเขาก็คือ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่เปิดโอกาสให้ เอ่อเจ้าของรองเท้าสามารถ custom ได้ตามความชอบ ซึ่งมัน custom มาจากตัว drop in midsole ขอไอ้ drop in สีเหลืองหน่อย
อืม
เขาจะมี drop in midsole อยู่ สี่ ประเภทให้เลือกใช้นะครับ ก็คือ เอ่อ drop in ตัวนี้ เรียกว่า quick system นะครับ quick system เนี่ย ถ้าเกิดว่าให้นึกภาพ ก็คือมันก็คือ Kobe แปด ที่มี Lunarlon
อืม
อ่าแต่ไอเนี่ยมันจะทนกว่า Lunarlon เพราะมันเป็นวัสดุ อี วี เอ นะฮะ มันก็จะมีความหยุ่นมากกว่า แล้วก็มีความคงทนมากกว่านะครับ แต่เอ่อไม่ได้มีอะไรเลย <laughs> มันเรียกว่า
ก็ก็คือก็คือเป็นโฟมเฉยๆ
เออ
อ่า
ไอพวก drop in midsole ของเขาเนี่ย แบรนด์เนี้ยเขาจะเรียกตัวเองว่า Evolon
อืม
นะครับ ก็คือ อี วี เอ แล้วก็เติม lon ข้างหลัง
อืม
<laughs> Evolon ถ้าเป็นตัวตัว Quick System มันคือ Evolon Light นะฮะ ก็ไม่ได้มีอะไร แต่ว่าผมว่าเขาคิดมาใช้ได้ ก็คือไอ้พวกที่เป็นตะปุ่มตะป่ำด้านล่างกับที่เป็นตะปุ่มตะป่ำด้านบนเนี่ย
ครับ
คือมีด้านบนก็มีเอาไว้เพื่อเกาะถุงเท้าไม่ให้ถุงเท้ามันลื่น
กันลื่น
เออ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็มีเอาไว้เกาะพื้นรองเท้านะครับ เพราะว่าพอเราถอดออกมารองเท้าข้างในไม่มีอะไรเลยก็จะเป็นแบบตามทั่วไปของ
ใช่
drop in midsole
ถูกต้องครับ
นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวเอ่อ midsole ที่เรียกว่า ตัว strength system
อืม
นะครับ strength system เนี่ย เขาก็จะเรียกว่า Evolon เฉยๆ
อืม
นะครับ ซึ่งมันก็จะมีเป็นระบบพวกนี้เข้ามา
อืมอืมอืม
นะ ก็ที่เราเห็นก็จะมีสีขาวกับสีฟ้าอยู่ที่
ครับก็
ตรงจุดที่เราลงลงน้ำหนักแล้วก็ส้นเท้า
มีเสริมมีเสริมว่างั้นเถอะ
เออ ใช่ เป็นจุดที่เราลงน้ำหนักทั้งหมด
ครับ
นะครับ ไออันเนี้ยมันเป็นระบบรองรับแรงกระแทกแบบชัดเจนเลยคือถ้าเกิดว่าสีขาวๆเนี่ย
อืม
มันก็เหมือนกับลักษณะ
ซูม
Boost
อ่า ไม่ไม่ถ้าถ้าเรามองในในภาพแบบคุณคุ้นตาอาจจะเป็นพวกซูมพวกอะไรอย่างเงี้ยที่มักจะไปอยู่ใน
เออ เออ อยู่ใน drop in
เอ่อ อ่าอะไรพวกนั้น
ถ้าเทียบกับ Zion สามอะอะก็คือมีซูมอยู่ตรงหน้าเท้าอะไรเงี้ย
อ่าถูกต้อง อะไรประมาณนั้นประมาณนั้น
เออ แต่ว่าตัวเนี้ยมันใช้เป็นลักษณะเหมือน Boost มาเรียกว่า
อ่า
Popcorn
อืมอืม
นะฮะเป็นเทคโนโลยีของแบรนด์เขา
ครับ
ซึ่งมีแรงดีดสูงพอสมควร
อืม
นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงสีฟ้า ตรงสีฟ้าตรงนี้เขาเรียกว่า vaporized gel นะฮะ ก็คือเป็นเจลที่ เอาความชื้นออกไปแล้วมันก็เลยจะหดเหลือแค่แบบประมาณเนี้ย
อืม
แต่มันก็ทำหน้าที่ provide เรื่องความนุ่มแล้วก็ซับแรงกระแทกนะครับ อันนี้คือตัว strength system ซึ่งเป็นตัวที่ผมชอบมากๆนะฮะตัวนี้ เออก็มีอยู่ตรงนี้ทั้งหน้าเท้าแล้วก็ส้นเท้า
ครับ
นะครับ แล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งชื่อว่า support อ่าซึ่งใน support system เนี่ย มันก็คือแบบนี้แหละเหมือน strength แต่ว่ามันจะมีเป็น built in shank ขึ้นมาแล้วก็มีเป็นการ์ดด้านข้างอย่างเงี้ยขึ้นมา
อืม อืมอืม
เหมือน Zion เลย เหมือน midsole Zion เลย
อืม
ซึ่งผมรู้สึกว่าแบบไม่จำเป็น
อืม
สำหรับผมนะครับ ก็เลยไม่ได้ซื้อมา
ครับ
และตัวนี้คือล่าสุดของเขา มันคือ explosive system นะครับ ซึ่งไอตัว explosive system เนี่ย เอ่อ มันมีแรงดีด ที่สูงมากนะครับ คือ ทางแบรนด์แม่งเลยใช้คำว่า explosive มันมีการ test มาแล้วว่าเอ่อแต่ละตัวแรงดีดมันเป็นยังไงโดยแบรนด์นะ ซึ่งใช้มาตรฐานแบบเหมือนกันในทุกๆสภาพ ถ้าเกิดเทียบกันอะไอตัวเนี้ย แรงดีดน้อยที่สุด อ่าอาจจะถ้าเทียบก็คือประมาณประมาณ สี่จุดห้า เซนหรือไงเนี่ยผมจำไม่ได้
อืมอืม
แต่ตัวเนี้ยแรงดีดมันอยู่ที่ประมาณ หก เซน หกจุดห้า หรือไง ผมเปิดดูเลยแล้วกันนี่อย่าลืม <laughs> แต่ว่า เอ่อทางนี้ทางนั้นเนี่ย ไอตัว explosive อะ มันเด้งแบบ มัน จะบอกว่ามันเด้งเลยก็ไม่ใช่ตอนออกจากกล่อง นะครับ มันจะต้องนวดก่อน
อืม
ตัวนี้ แป๊บนึงนะ ผมหาก่อน ทางแบรนด์เขามีเทียบเอาไว้อยู่ พี่รักไม่ลองสักครู่อ่ะ
อืม พี่ยังไม่ค่อยถูกใจ
ไม่ถูกใจเรื่อง
ส่วนส่วนตัวนะส่วนตัวยังไม่ค่อยไม่ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อ๋อเหรอ
อะไรที่พี่ชอบอะรับรองว่าซื้อใส่แน่นอน
อืม
อืมถ้าอะไรที่ยังรู้สึกว่า คาคาอะไรเงี้ยก็เลยยังเฉยๆ
ครึ่งครึ่งกลางๆ
เออ
ก็เลยยังไม่ซื้อ
ต้องต้องต้องยอมรับว่าพี่เนี่ยจะยังไม่หลังๆนี่ไม่ค่อยได้ไปสนใจกับแบรนด์จีนเท่าไหร่
อ่า
เออยังใช้แบรนด์หลักๆอยู่นะฮะ
เออ
ยังยังไปหลงระเริงอยู่กับพวกแบรนด์หลักๆอยู่
เออ ไม่เป็นไรหาไม่เจอใครที่สนใจก็ไปดูใน
เออ
ไอ จี เขาเองแล้วกัน Serious Player Only
ครับ อ่า
นะครับ ไอตัวเนี้ยแรงดีดสูงที่สุดนะครับ แต่มันแน่นและมันตันสำหรับผม ต้องใช้เวลานวดมากพอสมควรนะครับ อ่ะ ไอตรงจุดสีเหลืองๆข้างล่างเนี่ย มันไม่ใช่จุดแบบ landing หรืออะไรหรอกนะ มันเป็นแค่แผ่นเอามาแปะ เอาไว้กันลื่นในรองเท้าเฉยๆ
อืมครับ
นะครับ แล้วก็ตรงด้านบนมันก็จะแตกต่างจากทุกตัวที่อันนี้เป็นแบบ อี วี เอ เห็นๆใช่ป่ะ
อ่า
อันนี้มันจะมีแบบเป็นเป็นผ้าเมชเข้ามาแปะ แล้วก็มีเป็นเหมือนซิลิโคนทำเป็นรูปแบบเนี่ย
อืม เหมือนเหมือนมันเป็นลายนะจริงจริงจริงๆแล้วมัน
เออ เอาไว้เกาะถุงเท้า
ใช่มันมีมันมี texture มันมีความหนืดอยู่
เออ
ตอนแรกพี่ตอนแรกพี่จับแล้วพี่นึกว่าอ๋อมันเป็นแค่ลายแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะ
มัน เออ มันเอาไว้แบบเกาะถุงเท้านั่นเอง
อ่ามันมีความหนืดของมันอยู่นะฮะ
นะครับ
ไม่ให้ลื่น
เออ ซึ่งตัว Explosive เนี่ยมันสร้างขึ้นมาจากไอ้เม็ดป๊อปคอร์นที่เห็นเนี่ยขาวๆเนี่ย
อืม
เอาไปทำเป็นแบบเอ่อ super critical process ในการที่อัดให้มันแบบแน่นมากแน่นที่สุดนะครับ จนกระทั่งเกิดขึ้นมาเป็นโฟมขาวๆวันนี้ ซึ่งไอ้โฟมขาวๆวันนี้ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูดีๆ เราจะเห็นว่ามันแบบเป็นลายเม็ดโฟมเห็นปะ
อืมใช่ใช่ใช่
แต่มันบางมากเพราะว่ามันอัดจนมันแน่นสุดๆนะครับ
อืม ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหมนะ แต่ว่ามันมันเป็นอย่างนั้นแหละที่บอก
ถ้าถ้าแม็กไม่ไม่ไม่บอกให้พี่รู้พี่ก็มองผ่านๆกันนะ
เออ
ว่ามันมันเป็นเม็ดโฟมที่มาอัดกันจริงๆอ่ะ
ใช่แล้วก็ขึ้นรูปเป็นคู่นี้ขึ้นมา
เออ ใช่ครับใช่ใช่
นะครับ อันนี้คือ
กล้องน่าจะมองไม่ออกเพราะ ลาผ่ามันมองยากเลย
เออ
เออ
อันเนี้ยคือ drop in midsole ของเขาที่ผมบอกว่าเขาเปิดโอกาสให้เจ้าของรองเท้าอ่ะ
ครับ
สามารถสลับใส่ได้
อืม
ตามความชอบของตัวเอง
ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะ แล้วแบบผมคิดว่าแบรนด์หลักๆ ก็ควรที่จะคิดได้ตั้งนานแล้ว แต่ทำไมไม่ทำเนาะมันมันแปลก
ครับ
<laughs> นะฮะเอ่ออ่ะรองเท้าแต่ละรุ่นเมื่อซื้อแล้วคุณได้ midsole อะไรมาบ้าง
อืม
นะครับ เริ่มต้นที่ สองศูนย์สองสาม ก่อน
อืม
ตัว สองศูนย์สองสาม เนี่ย คุณจะได้เป็น explosive เอ้ย พูดผิด <laughs> คุณจะได้เป็นตัว strength system ใส่มากับรองเท้า อ่าหนึ่ง midsole เท่านั้นนะครับ แต่เมื่อเป็นตัว plus นะครับ สิ่งที่คุณจะได้มาก็คือตัว strength system แล้วก็คุณจะได้ตัว quick system มาด้วยนะครับ ก็ แถมให้สอง midsole เลย
ครับ
นะครับ ส่วนตัว Game One เมื่อซื้อมาแล้ว midsole มาตรฐานที่คุณจะได้มากับรองเท้าก็คือตัวนี้ตัว Quick System อย่างเดียว
อืม
นะครับ นั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องถ้าอยากได้ Explosive ก็ต้องไปหาซื้อแยกมา
อืมต้องเพิ่มเงิน
เออ ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็จะมีแบบเป็นใส่กล่องสีเหลืองของแบรนด์มาให้เลยนะ กล่องแม่งดูดีมาก เป็นกล่อง midsole อย่างเดียว
อืม
เออ ขนาดแบบเล็กหน่อยอะไรเงี้ย น่ารักดี แล้วก็ใครอยากได้ support ก็สามารถไปซื้อได้นะครับ เขาก็มีขายแยกพวกนี้
ครับ
นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องระบบแล้วก็เอ่อซื้อแต่ละคู่ได้อะไรบ้าง
อืม อันนี้อันนี้ขนาดว่าคร่าวๆเนี่ยเยอะมากนะ
คร่าวๆ อืม อ่ะ มาถึงเรื่อง feel นะครับ เอ่อ อธิบาย feel ของแต่ละรุ่น ก็คือตัวไอ้ Quick System เนี่ย ใส่แล้วเจ็บ <laughs> เจ็บเท้าด้วยน้ำหนักตัวผมนะ เออ
อาจจะเป็นเม็ดเม็ดพวกนี้มากดกดหรือเปล่า
คือ ไม่ มันไม่ support อะไรเลยเว้ย คือกระแทกแบบกระแทกถึงพื้นเลยอย่างเงี้ยเออ
อืม
คือตัวรองเท้าอ่ะ ให้นึกภาพ Kobe แปดเลย
อ่าฮะ
มันเป็นอย่างนั้นเลย เออ และหน้าเท้ามันก็บาง
อืม
เวลาที่กระแทกก็คือกระแทกจริงๆ แล้วเจ็บนะฮะ
ใช่
แต่ว่ามันจะถูกใจสายแบบใช้ความเร็วเหมือนอย่างพี่รักเวลาเล่นอะไรเงี้ย
อ่า อ่าใช่
เออ
ก็
ไม่ต้องการ support เยอะ
พูด พูดง่ายๆว่า Kobe แปด จริงๆเลย <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น
เออ ที่ที่ midsole ไม่ไม่ใช่ Lunarlon ที่มันแบบ
อ่า
ยับเร็วพังเร็ว
อ่าใช่
ยู่เร็ว
ลูนารอนเนี่ยมันอย่างที่ใครเคยใช้อ่ะนะเขาถึงว่ายกเลิกใช้ไป
อ่า ใช่
<laughs> เพราะมันยุบแล้วมันไม่คืนตัว
ใช่
ถ้า
เร็วด้วย
ใช้นานๆไปมันจะยุบแล้วมันไม่คืนตัวนะครับ
อืม
เขาก็เลยยกเลิกการใช้ยูลูนารอนไป
ส่วนตัวเอ่อ Strength System เป็นตัวที่ผมถูกใจที่สุด เหมาะกับผมที่สุดก็คือว่าผมไม่ได้ต้องการแรงดีดอะไรเยอะ
ครับ อืม
ให้มันมีบ้างนิดหน่อยก็พอ แต่ที่ผมต้องการคือการรับน้ำหนักของผมคือการที่ผมใส่แล้วไม่ปวดเข่า
อืม นี่ นี่ไงเขาถึงให้เลือกให้เหมาะกับตัวเรา
เออ ใช่
เพราะแต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกัน
ถูก
คุณก็ไปเลือก midsole แบบที่คุณต้องการ เอ้ย
โอ้โห
ไม่เป็นอันทำงานได้อย่างเงี้ย
อันเนี้ยบอกเลยว่าใส่แล้วผมก็ยังรู้สึกขยับได้คล่อง ขยับได้เร็ว
ครับ
เหมือนปกติแต่มันไม่ปวดเข่าเหมือนตัวไลท์นะฮะ
อ่า
คือเป็นอะไรที่พอดีกับความต้องการของผมมากๆนะครับ
ครับ
แล้วถัดมาที่ตัวของ Explosive นะครับ Explosive คือแน่น ตัน แต่ดีด ดีดแบบชัดเจนเลย แต่ต้องนวดนะ น้ำหนักผมคือผมนวดประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง ผมถึงรู้สึกว่าโอเค มันเริ่มมีแรงตอบสนองที่ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ก็แล้วแต่สไตล์คนชอบ
อืม
นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวผมค่อยมา review แบบเจาะรองเท้าแต่ละคู่อีกทีหนึ่งว่า มันแตกต่างกันยังไง
อ่าครับ
ระหว่างไอ้สองตัวเนี้ย สองพันยี่สิบสาม กับตัว Plus ต่างกันยังไง
ครับ
แล้วก็ตัว Game วัน เมื่อมี อี วี เอ ขึ้นมาอีกหนึ่งอันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันในเทปหน้า
ครับผม
วันนี้ก็ลาก่อย
ครับผม